โอเคครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่เข้าชมคลิปผมอยู่ขณะนี้นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ เรื่องทานอาหาร มื้อเย็นนะครับ เพื่อลดความอ้วนนะครับ ว่าทานอาหารแบบไหนดีนะครับ หลายๆท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่า ทานอาหารที่เป็น ห้ามหมู่เป็นพวกผักผลไม้นะครับ หรือพวกสลัดนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องสลัดที่ผมทานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ทานแล้วมันได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ หาง่ายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับคนที่คิดจะลดความอ้วนนะครับ ก็อาหารมื้อนี้นะครับ เป็นมื้อเย็นนะฮะที่สามารถลดความอ้วนได้นะครับ เป็นอาหารประเภทสลัดนะครับ สลัดที่ผมทำนี่มีอะไรบ้างนะครับก็ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อาหารที่เราทำสลัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับก่อนอื่นนะครับ มาดูนะครับ ของผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ นะ เห็นไหมนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือ ถั่วต้มนะฮะถั่วต้มนะครับ ถั่วต้มที่เราต้มสุกแล้วนะครับ แกะเม็ดออกมานะครับ ก็ มาผสมทำสลัดนะครับ ส่วนนี้ก็คือ กะหล่ำปีนะฮะชิ้นใหญ่ เราก็มาซอย นะซอยให้เล็กๆลงนะฮะ ซอยเล็กซอยเป็นชิ้นๆบางๆเล็กๆฮะใส่นะครับ เพื่อทานทำสลัดทานนะครับ มื้อเย็นนะครับนี่ฮะจะลดความอ้วนได้เยอะนะครับ มีถั่วนะครับ มีผักกะหล่ำนะครับ ซอยย่อยนะครับ ก็ข้าวโพดนะครับ บางคนใช้ข้าวโพดเหลืองนะครับ แต่ของผมใช้ข้าวโพดขาวนะครับ มันจะเหนียวๆหน่อยนะครับ ก็ ใส่มากใส่น้อยก็ ตามที่ท่านต้องการนะครับ ผมก็จะใส่ข้าวโพดตัดนะครับ ก็ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือใช้ข้าวโพดขาวตัวนี้มันจะทานแล้วมันจะเหนียวๆหนึบๆนะครับ ก็จะใส่ ขนาดนี้นะครับ ต่อไป ผักครับ นะฮะ ผักกาดแก้วอะไรพวกนี้ครับ กระหล่ำแล้วก็ผักไฮโดอะไรที่เขาขายกันนะครับผักทำสลัดนะฮะ ก็ซื้อมาถุงหนึ่งก็กินได้หลายวันนะครับ ก็เอามาผสมใส่นะครับ ก็ใส่ผักตามที่ชอบนะครับ มะเขือเทศนะครับ มีมะเขือเทศหน่อยนะฮะลูกหนึ่งนะฮะ ก็จะมีกระหล่ำสีม่วงนะครับซอยแครอทนะครับ นะฮะ อย่างเนี้ยนะครับ ผักอะไรนะ ใส่ลงไปฉีกใส่ไปหน่อย นะฮะ ครับ เนี่ย ตามด้วยนะครับ ไข่ต้มนะครับ